ของเพชรชาคริ
ขอบคุณครับ
ต โอ้โห ไฟต์นี้นี่ต้องบอกว่าเด็ดขาดจริง ๆ นะฮะจำได้ว่าเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเพชรชาคริตมานั่งคนนั่งตรงนี้นะฮะพร้อมกับแฟนสาวก่อนหน้าที่จะแต่งงาน หลังจากนั้นประสบความสำเร็จแต่งงานแล้วกลับมาชกมวยอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มานั่งตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
การเตรียมพร้อมเป็นไงบ้าง
ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขยันซ้อมก็กำลังใจจากคนรอบข้างก็เยอะด้วยครับ ก็ตั้งใจซ้อมมาเต็มที่ครับ
อือหือไฟต์นี้ไปซ้อมที่ FA Group
ใช่ครับซ้อม FA กรุ๊ปตลอดเลยครับ
ซ้อมนานไหมครับ
ก็ไฟต์นี้ก็ตั้งแต่ชกเสร็จก็ไปจัดงานแต่งกลับมาก็ซ้อมต่อเหมือนเดิมครับ
อือหือนะครับ กับไฟต์เนี่ย กับคู่ต่อสู้คนเนี้ย ได้มีการศึกษาคลิปการชกอะไรของเขาเยอะไหมฮะ
ก็ศึกษาเยอะอยู่ครับ พอสมควรครับก็พี่เขาเป็นมวยสไตล์ต่อยหมัดแรงครับ
อือหือ
เราก็อาศัยความเร็วเราอาศัยความเร็วความปราดเปรียวเราผ่านมาได้ครับ
อืมวันนี้ถามจริงตั้งใจมาน็อกไหม
ก็ตั้งใจมาเนาะครับ
อือหือ
ก็มองแบบการ์ดครับพี่เขาแบบรวมๆด้วยคิดว่าน็อกได้อยู่แล้วครับไฟต์นี้
อืมนะ จากนับแรกกดเปรี้ยงลงไปเนี่ย คิดว่าจะลุกขึ้นมาเองไหม
ไม่ครับลุกเฉยครับงงมากครับ โดนแรงมากครับหมัดแรก
โอ้โหยังบัตรแรกแสดงว่าเขาเขาก็ซ้อมมาดี
ครับ
ลุกขึ้นมาได้เนี่ย เราก็เปิดฉากยำเลย
ครับ
ได้นับแปดเป็นครั้งที่สอง
นับสองก็คิดว่าไม่น่าลุกเขาแล้วก็โดนเพราะว่าโดนเต็มๆครับ
อือหือยังลุกขึ้นมาสงสัยอีก
ก็ ครับ
อ่า นะ ทีนี้ก็หายสงสัยเลยจัดชุดใหญ่ให้เลย
ครับ
นะฮะลุกขึ้นมาก็คงไม่ต้องลุกแล้วล่ะตอนนั้น
ครับ
นะ แล้วก็ที่สำคัญคือว่าได้โบนัสอีกสามแสนห้าด้วย
ครับ
อือหือเป็นไงดีใจไหม
ก็ดีใจมากครับ ก็ได้ตังค์เก็บไว้ให้ลูกครับ
นะนะฮะถามนิดนึงนะฮะหลังจากที่ไฟท์ที่แล้ว หลังจากที่ชกเสร็จไปทำพิธีแต่งงแต่งงานอะไรเรียบร้อย
ครับ
เป็นไงฮะหลังจากที่แต่งงานไปแล้วความรับผิดชอบมันเยอะขึ้นไหม
ก็เยอะขึ้นครับ ก็แบบเราแบบไม่เคยมีแบบภรรยา แบบต้องดูแลแบบทั้งครอบครัวทั้งภรรยา แล้วก็ยิ่งมีลูกด้วยค่าใช้จ่ายยิ่งเยอะครับ
อือหือ
ก็ได้โบนัสก็เก็บไว้ครับ
อืมนะงวดที่แล้วนี่เราได้โบนัสไหม
ได้ครับ
โอ้สามแสนห้าก็เอาไปเป็นสินสอดเลย
ครับ
โอ้โหงวดนี้ได้อีกสามแสนห้านี่สองครั้งนะสองนี่สองครั้งก็เจ็ดแสนนะนะ
ได้ สามครั้งแล้วครับ
สามครั้ง
ครับ
โอ้โหไม่ธรรมดานะครับ เราต่อยร้อยยี่สิบสองปอนด์เนี่ยในไฟต์นี้
ครับ
ทำเยอะไหมฮะ
ก็สี่ห้าโลได้ครับ
สี่ห้าโลได้
ปกติครับ
ก็ก็ก็โอเคก็ถือว่ายังทำยังทำได้อยู่อะ
ทำได้ครับ
นะฮะถึงตอนเนี้ย เล็งใครเป็นพิเศษมั้ง
ก็ยังไม่ได้เล็งใครครับ ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์จัดให้แล้วครับ ผมไม่เลือกคู่ชกอยู่แล้วครับ
อ่าฮะ ไม่เลือกคู่ชก
ครับ
คนไทยก็ได้ฝรั่งก็ได้
ใช่ครับ
นั่นน่ะสิเห็นบอกว่าเสร็จภารกิจการชกในไฟต์นี้ จะไปเป็นทหารใช่ไหมครับหรือไง
ใช่ครับ ไปทหารครับ
ไปทหารที่ไหนครับอะไรทราบไหมฮะ
อยู่ดอนเมืองครับ ทหารอากาศ
ทหารอากาศ
ครับ
คือคือไม่ได้ออกไปเป็นเชิงชายแดนอะไรนี่ฮะ
ไม่ใช่ครับ
โอ้ยยังไงค่อยโล่งอกโล่งใจนะฮะ ตอนนี้เนี่ย วันนี้เห็นเห็นบอกว่าแฟนสาวมามาเชียร์ด้วย
ครับ
มาไหมฮะวันนี้
ลูกพี่มายังครับกำลังเดินมาครับ
เออนะ เออ แต่ว่าไอ้ตัวเล็กเนี่ย พอยังรู้ยังว่าผู้ชายผู้หญิง
เอ่อผู้หญิงครับ
ผู้หญิงนะ
ครับ
เออ นะกำหนดคลอดเมื่อไหร่ครับ
เอ่อยี่ห้าตุลาเอ่อยี่ห้ากุมภาครับ
ยี่ห้ากุมภาก็ข้ามปีนู่นเลย
ใช่ครับ
นั่นนะครับ
สี่เดือนครึ่ง
อืมอืมนั่นนะนะฮะวันนี้พูดถึงว่าการชกของเราเนี่ยนะ
ห้า
มีอะไรต้องไปปรับปรุงแก้ไขไหม
ก็คิดว่าเรื่องอาวุธความหนักความเร็วนี้ต้องเพิ่มร่างกายให้มันดีกว่านี้ครับ เพราะถ้าเราอยากไปข้างหน้าอยากไปถึงวันใหญ่ เราต้องร่างกายเราต้องแข็งแรงกว่านี้ครับ
แสดงว่าก็เล็งถึงเรื่องสัญญาไว้แล้วเหมือนกันอะในอนาคต
ก็ นักมวยทุกคนเลยครับ ต้องหวังสัญญาวันใหญ่อยู่แล้วครับ
อืม
ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ
แต่ว่าก็ต้องทำร่างกายให้มันดีทำฟอร์มให้แกร่งขึ้นกว่านี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับผมอ่ะวันนี้คงจะต้องให้ทางด้านของเพชรชาคริตฝากอะไรถึง FC แฟนคลับเราหน่อยฮะ
ก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจครับ ไฟต์นี้ก็ทำสำเร็จอีกไฟต์ครับ ไฟต์หน้าก็ไม่ทำให้ผิดหวังอีกแน่นอนครับ ครับ
ครับผม ขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณครับ
ยินดีด้วย ยินดีด้วย โอเค
โอ้ยินดีด้วยยินดีด้วย
โอเค ที่ไม่ได้เตะดาว
โอ้